ค่ะทุกคนค่ะมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเมื่อเจ้าขา เฮามาเบิงกัน เพราะว่านางบีจะหยิบนะคะเมื่อเจ้าขา มาเบิงค่ะ ไม่มีนะคะเมื่อเจ้าขานางบีจะเดินไปหยิบเลย
ใช่
นางบีสิยางไปหยิบเลยค่ะเมื่อเจ้าขาเอา
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวนางบีสิยางไปหยิบเลย
จ้า
มาตามมาค่ะ
ให้กูตามไปไหม
มึงก็ต้องตามเลยเนาะ
โอเค
คุณเพ็ญพิชาอุ่นโสภานะคะ
อุ่นโสภาจ้ารายงานตัวหน่อยจ้าอยู่ไหนจ้ายังอยู่ไหม
นะคะ นะคะเดี๋ยว
หรือว่าไปนอนหลับแล้ว
ต้องเอาไม้สอย
ซอยค่ะนู่นค่ะ
เอาอันพี่ก่อนเลย รางวัลพิเศษเด้อมาเจ้าเด้อ
นู่น พิเศษนะจ๊ะใส่ไข่ด้วย
อันนี้เอาอันนี้
เอาอันไหน
เอาอันนี้อันนี้รางวัลพิเศษเด้อ
อ่าอันนี้ก็ได้ อุ้ยสอยดีๆเดี๋ยวดอกไม้อุ้ยใบไม้กูสิหาย
เออ
เดี๋ยวกูช่วยหยิบ
มา โอเค
เออ
นะคะไปค่ะทุกคนค่ะ
ไปค่ะ
มาค่ะมาลุ้นกันนะคะ
ไปกับนางบีจ้ามือเจ้าจ้า
หันเร็วๆหันเร็วๆเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนทางนู้น
หันเร็วๆ หันเร็วๆเดี๋ยวกูหันก่อนโอ้เดี๋ยวหันยังไงไปทางนู้นก่อน
มันจะโดนถ้าเกิดว่าไอ้นี่เยอะ
คนเยอะ
โอเคค่ะมือเจ้าขามาค่ะคุณเพ็ญพิชา
เพนพิชาเอ้ยอยู่ไหม
อยู่ฮะ
อยู่ไหมเพนพิชา
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหม
มาค่ะ เลขหยังค่ะรุ่นเหมือนกัน
อ้าวเพนเพนจ๋าอยู่ไหมจ๊ะเพน
เคยเดือนเพชรเหรอวะ
อยู่อ่ะอยู่
ได้อยู่โอเค
อยู่
หมายเลขห้าค่ะ หมายเลขห้าคืออย่างวะ หมายเลขห้าคืออะไรอ่ะ
โอ่งค่ะโอ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพนเอ้ยเพน เอาไปไว้เถียงนาเด้อเพนเอ้ย
ได้อง
เดี๋ยวมืออื่นจัดส่งไปให้เด้อเพนเด้อ
คุณแพน
เพนเอ้ย
เจ้าได้องเด้อ
เออเอาไปใส่ต้มน้ำกิน
เจ้าได้องนะคะคุณเพนเจ้าได้องนะคะมือเจ้าขาคุณเพนได้องได้องไว้ใส่น้ำกินเบอร์ห้านั่นเองค่ะมือเจ้าขา เนาะเจ้าสิเอาหรือเปล่าเอา เจ้าสิเอาหรือเปล่าเอา
เอาไหมเพนเอ้ยโอ่งเพน
เอาหรือเปลี่ยน <laughs> บ่ไปยังนะคะคุณเพนขา เดี๋ยวนางบี จะให้เจส ไม่ได้ หนูต้องดูหนูต้องดูช่วงลูกไม่เอา นะคะ cannot do that นะคะ หมายเลขห้าเดินมาเจ้าเด้อเอาก็เอาวะสั้น
เอาก็ เอาเอามือส่งให้
เอา นะคะ ว่าไปอย่างค่ะคุณเพนฝากองไว้กับคอย เจ้าเอาเงินไปกันแล้วกัน
เออ
โอเค
เอาปะ
นะคะ
เอาเงินเสี่ยวเงินหรือเสี่ยวองค์ ขนเอาโอ่งมือคืนขับมืออื่นสิขับรถไปส่งเพราะว่าขายยานมันแตก
รู้ว่าอยากรู้ว่า
อ่ะจะเอาหรือไม่เอา
ได้เท่าไหร่
อยู่จังหวัดอะไรเดี๋ยวคุณเพนอยู่จังหวัดอะไร
คุณเพนพิชา จังหวัดอะไรวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจังหวัดอะไร เพนเพน
ไหน
เดี๋ยวเห็นข้างหลัง
ต้องเขียนต้องเขียนด้วย
โอ้บางเสาธงสมุทรปราการ
เออโอเค
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวโอ่งไปส่งด้วย
ได้อง อันนี้มันต้องอมโอ่งด้วย
โอ่งย่าโอ่งโอ่งนะจ๊ะไม่ใช่โอ่งมังกรนะคะโอ่งนี้แถมนะคะแถมมันเขียวๆไปด้วยไปขัดเองด้วย
ได้อันนี้
โอ้เอาละเพนเอ้ยให้แล้วก็เอารถเพน
ได้อันนี้
ดวงดีมานี่
ดูข้างในดิ
ยาสิเลือกต่อเพนเอ้ย
ข้างในก็เต็มไปด้วยแบคทีเรียนะคะ
ใช่ห้ามห้ามล้างนะ มันเป็นประโยชน์
มันเป็นมอส
มันเป็นมอสซึ่งเราจะผลิตยีน
โอเค
เออ
คุณเพนขา ไม่ต้องเอาโอ่งไปเอาโอ่งไว้ให้นางบี
อ้าวกูว่าสิขับรถไปส่งแล้วกูก็จะบอกว่าโอ่งสุรินทร์จ้าโอ่งสุรินทร์
บอ บอ บอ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 ต้อง แต่
แต่อะไรหรอ
แต่นางบีจะให้คุณเพน
เป็นเงิน
เป็นเงิน
คุณเพนบอกไม่เอาจะเอาโอ่ง มึงถามคุณเพนก่อนหรือยัง
เอาถามมึงเอา
เพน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 จะเอาเงินหรือจะเอาโอ่งคะ เพนเร็วๆเพน
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาอะไรเอาอะไร
หนูชื่ออะไรเออนั่นแหละเอิญเพนนั่นแหละ หนูชื่ออะไรก็เรื่องของหนูแต่อันตี้จะเรียกหนูเพน จะเอาโอ่งหรือจะเอาเงิน โอ่งนี้มีใบเดียวนะเพนนะคิดดีๆนะเงินหาเมื่อไหร่ก็ได้แต่โอ่งแบบนี้น่ะ โอ่งแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะเพนนะ
อีห่ากูจะให้ตังค์เขา
อ้าว มึงจะให้ตังค์เขาเหรอ
จะให้ตังค์เขาแหละเดี๋ยวแต่ว่าอินเทอร์เน็ตกูง่อยมากตอนนี้น่ะ
บอก
เออ
อ๋อเอาเงินไปใส่โอ่งโอ้เสียวทั้งสองเลยบอก เอาโอ่งไปใส่เงิน เออ เอ้ยแถมขันไม่ได้ขันมีแต่ขันแตกๆน่ะอนุรักษ์ไว้
โอเคนะโอเคนะ
นะ โอเคนะ เออเออเออเอา
แต่ว่าเอาโอ่งไว้ให้แอนตี้ใช้งานซะ
ใช่
เดี๋ยวนางบีจะให้ คุณเพนสำหรับรางวัลนี้นางบีให้ไปแทนโอ่ง สามพันบาทค่ะ
สามพัน
เสียงเพลง
เพนเสียงเพลง
เพลงอุ้ยเนาะเออ
เพนเพนเอ้ยเพนสามพันเอาไปเพน
นางบีให้ไปแทนโอ่งสามพันบาทค่ะ อ้าว พร้อมหรือยังรอบต่อไป พร้อมหรือยังคะรอบต่อไปพร้อมหรือยังคะ